ผู้กลืนกินเสียงรอบกาย อุน mushishi ที่มีรูปลักษณะเป็นหอยทาก พวกมันกลืนกินเสียงเป็นอาหาร ปกติอาศัยอยู่ตามป่า ในขณะที่หน้าหนาวทำให้สิ่งรอบข้างเงียบสงบลง หิมะดูดกลืนทุกสิ่ง จนทำให้อุนต้องย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย เข้ามาอยู่ตามหมู่บ้าน ผลกระทบที่ชาวบ้านได้รับ คือการสูญเสียการได้ยินของหูหนึ่งข้าง ผู้ที่ถูกพวกมันเข้าสิง จะไม่ได้ถูกทำลายอวัยวะภายใน เพียงแต่สูญเสียการได้ยิน และยังมีวิธีรักษา ซึ่งหมอทั่วไปจะไม่ทราบ และหมดปัญญาในการรักษา เพราะมองไม่เห็นพวกมัน จึงต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านmushishiเท่านั้น วิธีรักษาคือการนำน้ำร้อน ผสมเข้ากับเกลือและหยอดเข้าไปในหู เจ้าพวกอุนก็จะออกกันมาเอง จากนั้นก็นำน้ำเกลือพ่นฉีดตามบ้าน เพื่อขับไล่พวกมันออกไป และจะมีmushishiอีกหนึ่งประเภทที่ทำงานร่วมกันกับอุน ซึ่งมันจะคอยกินความเงียบที่ถูกสร้างขึ้นมา เราไม่ทราบถึงชื่อที่แน่ชัด แต่เป็นประเภทที่หาได้ยาก ผู้ที่ถูกเข้าสิง จะมีเขางอกขึ้นมา และจะไม่ได้ยินเสียงที่ตนนั้นอยากได้ยิน แต่กลับได้ยินเสียงที่ตนนั้นไม่รู้จักนับร้อยนับพัน ไม่มีเวลาให้หยุดพัก สภาพของผู้ถูกสิงจะเริ่มวิตกกังวล เพราะควบคุมอะไรไม่ได้เลย และจะตายไปด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนแอลง การรักษานั้นแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ขึ้นอยู่กับผู้ที่ถูกสิง เมื่อเราทำการใช้มืออุดรูหู แบบสนิท เสียงมันจะไม่ได้เงียบลง แต่เราจะได้ยินเสียงที่มาจากร่างกายของตน ถ้าเราตามหาเสียงนั้นเจอ เราก็จะเอาชนะมันได้แบบง่ายๆ แต่อย่าลืมไปว่า พวกมันทำให้เราไม่ได้ยินเสียงรอบตัว แต่กลับทำให้เราได้ยินเสียงโลกภายนอก ที่ประเดประดังเข้ามาในสมอง จนทำให้เราแทบจะหัวระเบิด ถ้าเอาชนะจุดนี้ได้ พวกมันก็จะตายกันไปเอง